วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาเช็คราคาวัตถุมงคลของหลวงพ่อโบ้ยนะครับ วัดมะนาวนะครับ ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเพื่อนๆ วันนี้พวกเราขับรถกันมาเองนะครับ ก็ลุยไปด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ เพื่อนๆติดตามและรับชม การเดินทางวันนี้นะครับ
ฝากวอน เอฟ ซี ช่วยกดไลค์และกดแชร์ ฝากไว้นำแน่คนผู้ให้ก็มีหัวใจ
ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆอย่างเป็นทางการนะครับ วันนี้การเดินทางของเรานะครับ ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่เราจะมาวัดหลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวอยู่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเพื่อนๆ วันนี้ขับรถกันมาเองนะครับ ก็ไม่เคยมาเหมือนกันนะครับ จับ จี พี เอส มานะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับที่แนะนำมา วัดหลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวนะครับ วันนี้เราก็ เป็นครั้งแรกนะครับ ก็ลุยไปด้วยกันนะครับเพื่อนๆวันนี้ไม่ได้มารถโดยสารนะครับขับรถมาเองก็ ก็สะดวกขึ้นนะครับผมว่าถ้ามารถโดยสารอาจจะหา รถเข้าในวัดยากนะครับเพราะมองแล้วไม่เห็นมีรถสองแถวผ่านเลยนะครับเพื่อนๆวัดหลวงพ่อโบ้ยอยู่ลึกมากนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเช็คราคากันนะครับวันนี้ ว่าราคาวัตถุมงคลของทางวัด ราคาปัจจุบันจะอยู่ประมาณไหนนะครับ เราเดินทางมาถึงวัดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้าไปนะครับ สำหรับหลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวนะครับ พระเกจิอาจารย์มีชื่อเสียงในด้านพุทธคุณที่มีผู้คนให้ความเคารพและศรัทธามากที่สุดรูปหนึ่งของจังหวัดสุพรรณนะครับ ท่านมักน้อยถือสันโดษไม่สะสมทรัพย์สมบัติใดๆ ไม่ว่าใครนิมนต์ไปไหนใครถวายเงินมากๆท่านจะไม่รับ หลวงพ่อโบ้ยท่านสร้างพระโดยให้ลูกศิษย์ท่านไปบอกบุญเรี่ยรายวัสดุต่างๆเช่นทองเหลืองทองแดง ขันลงหิน เคี่ยนหมาก แล้วก็โตกขันพานที่เป็นโลหะ แล้วนำมาหลอมสร้างเป็นพระเครื่องของท่านนะครับสร้างเสร็จแล้วท่านก็นำไปปลุกเสกและแจกให้ผู้ที่ศรัทธาโดยไม่คิดเป็นปัจจัยเงินทองใดๆทั้งสิ้นนะครับ ประวัติหลวงพ่อโบ้ยนะครับท่านเป็นชาวบ้านสามหมื่นตำบลบางปลาม้าอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรี เกิดปีมะโรงพศ สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า นะครับอุปสมบทที่วัดมะนาวเมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก นะครับ ศึกษาพระธรรมวินัยที่วัดชีประขาวหรือวัดศรีสุดารามเมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า เรียนวิชาวิปัสสนากรรมฐานกับหลวงพ่อปานวัดบางนมโค เมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยหกสิบหก นะครับและก็กลับมาจำพรรษาอยู่ที่วัดมะนาวอีกครั้งเมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด หลวงพ่อโบ้ยท่านมรณภาพ เมื่อเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยแปด สิริอายุก็ เจ็ดสิบสาม ปีนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็พาเพื่อนๆเข้ามาในพิพิธภัณฑ์หลวงพ่อโบ้ยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเช็คราคาวัตถุมงคล มาเริ่มกันเลยครับสำหรับวัตถุมงคล เต็มชุดหกพิมพ์เนื้อเงินบูชา หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ เป็นชุดนะครับถือว่าราคาสูงอยู่นะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ พระท่านก็จะเป็นองค์เล็กๆนะครับเพื่อนๆเนี่ย สังเกตดูไม่ใหญ่นะครับเล็กๆนี่ เป็นลักษณะนี้ครับสำหรับวัตถุมงคลหลวง พ่อโบ้ยนะครับ ก็ราคาสูงอยู่เหมือนกันนะครับแต่ก็เป็นชุดนะ เดี๋ยวเรามาดูชุดต่อไปจะราคาประมาณไหนนะครับ ตรงนี้ก็โอ้หกพันนะครับ หกพัน บาท เต็มชุดหกพิมพ์เนื้อสำริดนะครับ แต่ก็ได้เป็นชุดนะครับเพื่อนๆนี่ ย้อนยุคพิมพ์สมเด็จจิ๋ว แล้วก็พลังปกใบมะขามสมเด็จกลางนะครับ แล้วก็ย้อนยุค พิมพ์นางกวักนะครับ ย้อนยุค นี่ครับลักษณะจะเล็กๆนะครับเพื่อนๆ ตรงที่เขาเอาให้ดูนี่น่าจะเป็นการเข้ากรอบนะครับด้านหลังก็จะเป็นปกตินะครับ อันนี้ก็เป็นอีกรุ่นนะครับ ตรงนั้นมองไม่ชัดเลยครับมันกระจกสะท้อนแสงนะครับเพื่อนๆขออภัย ราคาก็จะประมาณนี้นะครับ ราคาก็แรงอยู่นะครับ แต่ผมสังเกตวัตถุมงคลเขาของหลวงพ่อโบ้ยนะครับจะ เล็กๆนะครับ นี่ครับสมเด็จจิ๋วเนื้อ ทองสำริดบูชา หนึ่งพัน นี่บูชา หนึ่งพัน นะครับ แล้วมาตรงนี้ก็บูชา สองพัน นะครับ สมเด็จจิ๋วเนื้อเงินนะครับ สองพัน นี่ครับเล็กๆเพื่อนๆเขาสร้างวัตถุมงคลเล็กมากนะครับ สำหรับวัตถุมงคลหลวงพ่อโบ้ยนะครับ นี่ สองพัน นะครับ นี่บูชา หนึ่งพัน นะครับสมเด็จกลางเนื้อทองสำริด นี่ขนาดกลางนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับขนาดขนาดกลางนะครับ เป็นวัตถุมงคล เล็กๆสวยนะครับ นี่ครับเขาก็จะมีกล่อง นี่สมเด็จกลางเนื้อเงินบูชา สองพัน บาทนะครับ สำหรับ สมเด็จกลางนี่เป็นอย่างนี้เพื่อนๆมาตรงนี้บูชา หนึ่งพัน บาทนะครับเป็นนางกวักเนื้อทองสำริดนะครับ เป็นนางกวักก็คงทางค้าขายเมตตามหานิยมนะครับ ราคาก็ถือว่าแรงอยู่นะครับนี่เป็นรูปนางกวัก ลักษณะวัตถุมงคลจะคล้ายๆกันนะครับเพียงแต่เปลี่ยนรูป นี่นางกวักเนื้อเงินก็บูชา สองพัน บาทนะครับตรงนี้จะเป็นเนื้อเงินนะครับนี่ เล็กๆครับ เขาจะไม่ทำใหญ่ ก็แปลกดีเหมือนกันนะครับ นี่บูชา หนึ่งพัน นะครับ ชินราชเล็กเนื้อทอง เนื้อทองสำริดนะครับ นี่ เล็กๆเหมือนเดิมครับ พระท่านแต่ละเหรียญแต่ละองค์นี้เล็กๆครับไม่ใหญ่ ชินราชเล็กอ๋อชินราชเล็กเนื้อเงินบูชา สองพัน บาท นี่ก็จะเป็นขนาด จิ๋วเหมือนเดิมครับ แล้วก็มีปกเกล้าเนื้อทองสำริดบูชา หนึ่งพัน บาทนะครับ นี่ ถ้ามีทุนก็น่ามาเช่าบูชาเหมือนกันนะครับ สำหรับวัตถุมงคลหลวง พ่อโบ้ยวัดมะนาวนะครับผมว่าดู ดูแล้วมันเนื้อมันสวยนะครับ นี่ก็ สองพัน นะครับ น่าเก็บนะครับเพื่อนๆนี่ สองพัน แต่เขาทำเล็กมากนะครับ ปรกแก้วเนื้อเงินนะครับ สองพัน แล้วก็มาหยดน้ำเนื้อทองสำริดบูชา หนึ่งพัน นะครับ ถ้าเป็นทองสำริดก็ หนึ่งพัน นะครับ นี่ เป็น รูปหยดน้ำนะครับ รูปหยดน้ำตรงนี้ก็เป็นหยดน้ำแต่เป็นเนื้อเงินก็จะเพิ่มเป็นอีกเป็น สองพัน นะครับ ถ้าเงินแท้ก็จะ สองพัน นี่ ก็ประมาณนี้นะครับ วัตถุมงคล ทีนี้เรามาดูวัตถุมงคลรุ่นใหม่ของทางวัดนะครับ เป็นเหรียญหลวงตาแดงนะครับ เนื้อทองแดงก็สองร้อยนะครับ นี่เป็นเหรียญรุ่นใหม่ ก็อาจจะเป็นเจ้าวาดองค์ปัจจุบันหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ผมคิดว่าอย่างนั้น นี่ เหรียญ นี้ก็ ถือว่ายังไม่สูงนะครับเพื่อนๆสำหรับเหรียญรุ่นใหม่ นี่ ก็เป็นเหรียญแบบ เนื้อรมดำอะไรประมาณนี้แล้วครับ นี่ก็อยู่ห้าร้อยก็มีนะเนื้อโลหะ พันห้าก็มีนะโอก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันแต่พันห้านี้เป็นเนื้อเงินนะ หลวงตาอะไรหลวงตาแดงครับ นี่เป็นเนื้อเงินลงยานี่ ก็สูงอยู่นะพันห้า นี่ นี่สองพันแปดเลยนะครับเหรียญหลวงตาแดงครบชุดอ๋อสองพันแปด น่าจะได้ทั้งชุดหรือเปล่า บูชาสี่ร้อยเนื้อสำริดทองแดง นี่ นี่บูชาสี่ร้อยนะครับ ตรงนี้ล่ะตรงนี้ ห้าร้อย ที่เขียนไว้นี่ใช่หรือเปล่าห้าร้อยยี่สิบ ห้าร้อยหกสิบเจ็ดหรือว่า รหัสโค้ดไม่แน่ใจนะครับนี่ นี่ก็เป็นแบบห้อยหน้ารถนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับที่ห้อยหน้ารถของวัดมะนาวนะครับ นี่ก็จะเป็นเหมือนสมเด็จเล็กๆเรียงกันอยู่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นอะไรนี่เป็นสร้อย สายสร้อยพุทธเจ้าห้าพระองค์บูชาหนึ่งร้อยบาทนะครับ นี่ ตรงนี้ก็เป็น ฝีมือการปั้น หลวงพ่อโบ้ยนะครับนี่ เจดีย์ปั้นด้วยมือของหลวงพ่อโบ้ยนะครับโอ้ถือว่าเป็นบุญตาที่เราได้มาเห็นนะครับ เป็นฝีมือการปั้นของท่านนะครับ ของหลวงพ่อโบ้ยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นรูปเหมือนหลวงพ่อโบ้ยนะครับห้าร้อยนะครับภาพเล็กนะครับนี่ห้าร้อย บูชาห้าร้อยนะครับแล้วนี่ หกพันห้าร้อย นะครับขนาดเก้านิ้ว เป็นพระองค์ประธานที่อยู่ในโบสถ์นะครับ ตรงนี้ก็ สามพัน นะครับขนาดเจ็ดนิ้วนะครับรูปหล่อหลวงพ่อโบ้ยนะครับ ขนาดเจ็ดนิ้วนะครับเพื่อนๆ มาตรงนี้ก็จะพามาชม เป็นวัตถุมงคล ที่ จัดแสดงไว้ในตู้นะครับอันนี้ไม่ได้ ไม่ได้ให้เช่าบูชานะครับก็มี ญาติโยม เอาเหรียญมา เหมือนบริจาคนะครับ ให้ลูกหลานได้ดูนะครับนี่ ถวายวัดมะนาวเขาก็จะเขียนชื่อบอกไม่ว่าจะเป็นเหรียญ เป็นอะไรเก่าๆก็จะเอามาจัดแสดงไว้ในนี้นะครับ นี่เป็นสแตมป์ก็มี นี่ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเราก็มาชมกันได้นะครับ เป็นเหรียญที่ว่าหายากก็มีนะครับ เหรียญเก่าๆถ้าไปปล่อย ให้บูชาก็คงแพงนะครับ แต่นี่ก็ มาไว้ในตู้เพื่อให้ลูกหลานได้ศึกษานะครับ นี่ไม่ว่าจะเป็นพระสมเด็จต่างๆก็จะมาจัดแสดงไว้ให้เราชมนะครับ ตื่นตาตื่นใจครับมาวัดหลวง พ่อโบ้ยนะครับนี่เขาก็จะเขียนชื่อบอกนะครับคนที่เหมือนมา ถวายนะครับถวายวัด นี่ ก็จะบอกปีพศไว้ด้วยนะครับ บอกชื่อ ผู้ถวาย เป็นวัตถุมงคลที่หาดูยากนะครับเพื่อนๆนี่ เขาจะบอกปีพศถวายด้วยนะ โอ้สุดยอดเลยครับ เป็นบุญตาของพวกเรานะครับที่ได้มาเห็นวันนี้ครับ ก็ถ่ายทอดให้เพื่อนๆได้ชมกันด้วยนะครับนี่ เป็นวัตถุมงคลที่หายากนะครับ เป็นของเก่า ก็ถือว่าคนที่นำมาถวายก็ เสียสละนะครับ เอาของดีๆมาให้พวกเราได้ชมนะครับ ถ้าเก็บไว้บ้านคนเดียวก็ได้ชมคนเดียวนะครับ นี่ สวย มีแต่รุ่นเจ๋งๆทั้งนั้นเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นพระผง หรือว่าเหรียญนะครับ ผมว่า เก่าแน่นอนแหละครับ แล้วก็ราคาก็คงสูงนะครับ นี่มีดหมอด้ามงาช้างก็มีนะครับ นี่โอ้นี่สวย ตรงนี้ ก็เป็นยันตรีนิสิงเหพุทธคุณ หลวงพ่อโบ้ยนะครับนี่ ก็จะเป็นรูปของท่านนะครับ แล้วก็เหรียญต่างๆที่ท่านเคยสร้างนะครับเขาก็จะถ่ายเป็นรูปไว้ติดไว้ นี่ครับ ยันตรีนิสิงเห จะบอกรายนามผู้ที่ถวายนะครับ ทางวัดก็จะติดไว้ เพื่อคนรุ่นใหม่จะได้มาศึกษานะครับ นี่สวยๆทั้งนั้นนะครับ นี่ก็เป็นบริเวณวัดนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาติดตามมารับชม วันนี้หวังว่าเพื่อนๆก็ คง ได้ชมวัตถุมงคลของทางวัดเต็มอิ่มนะครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ พบกันคลิปหน้านะครับ สมกับเป็นวัดมะนาวจริงๆมีต้นมะนาวเยอะมากนะครับ และลูกก็ดกด้วยนะครับเพื่อนๆ